ใครนะคะที่กำลังเป็นทุกข์เป็นกังวลอยู่ว่าคนรักของคุณนะคะจะหายไปแอบไปมีใครหรือเปล่านะคะทำไมช่วงนี้ดูเขานิ่งๆเงียบๆไปบอกเลยนะคะเขามีคุณเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นค่ะ ตอนนี้นะคะ Energy หน้าไพ่บอกแบบชัดเจนมากๆว่าเขายุ่งอยู่เขาติดงานนะคะเขามีภารกิจนะคะแล้วทำไมอาจารย์แม่ถึงบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะไปมีใครได้เขามีคุณเพียงคนเดียวก็ดูสิคะนี่ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่เทพนะคะไพ่มูเตลูขึ้นมาตรงกลางเลยนะคะแล้วก็ ไพ่ของการแบบนอนแบบพลอดรักกันนะคะ เขาน่ะไม่อาจที่จะทิ้งคุณหรือลืมคุณไปได้แล้วคุณนะคะคือเนื้อคู่กันนั่นเองนะคะ เป็นเนื้อคู่ที่สวรรค์สรรสร้างเป็นเนื้อคู่นะคะในอดีตนะคะที่มาพบเจอกันนะคะเป็นเนื้อคู่ที่ยังไงซะแล้วนะคะถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย มันไม่สามารถที่จะตัดขาดออกจากกันได้เพราะคุณกับเขามีบุญมีกรรมร่วมกันมาที่ทำร่วมกันมาที่อธิษฐานจิตร่วมกันมาเพราะฉะนั้นนะคะหายกังวลใจได้เลยนะคะถ้าดูจาก Energy หน้าไพ่ในวันนี้ที่อาจารย์แม่ random ออกมาเนาะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์แม่จะเปิดไพ่ confirm นะคะว่า คนของคุณนะคะเขาไม่มีคนอื่นอย่างแน่นอนเขามีคุณเพียงคนเดียวและการที่เขานิ่งเงียบหายไปนะคะไพ่ก็ได้บอกชัดเจนนะคะแล้วว่าเขายุ่งงานอยู่เขามีภารกิจนะคะเขาไม่มีเวลาว่างนั่นเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ไพ่มา confirm กันนะคะว่าเขามีคนอื่นหรือไม่ เขามีคนคนเดียวหรือเปล่าเห็นไหม คือไพ่มันก็ชัดเจนมากว่าเขาไม่มีใครนี่เขาเป็นห่วงคุณจะตายนะคะเขานะคะแบบอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะแต่ว่าดูสิเขาขยันทำงานน่ะเก็บเงินเก็บทองนะคะไม่มีเวลาเวลาเนี่ยเป็นสิ่งมีค่าสำหรับเขามากๆเลยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงาน เหนื่อยแสนเหนื่อยขนาดไหนนะคะ เขาก็ต้องทำความสัมพันธ์นะคะก็ต้องทำต้องดำเนินต้อง action โอ้โหอาจารย์แม่เห็นหน้าไพ่แล้วแบบสงสารเขามากเลยอะนะ <laughs> อันนี้ไม่ได้ดราม่านะคะลูกๆแต่ว่าอ่านตามพลังงานหน้าไพ่ที่ออกมา confirm มาว่าเขาไม่มีใครเขาเอ็นดูลูกๆเขารักลูกๆจะตายนะคะ ดูแล้วนะคะเป็นรักต่างวัยด้วยนะเออดูไพ่สิมีความแตกต่างแล้วคุณน่ะเอาเขาอยู่หมัดนะจะบอกให้คุณพูดอะไรน่ะ คุณว่าอะไรเนี่ยนะคะเขาฟังคุณนะเขาเชื่อฟังคุณนะดูสิดูน้องหมาสิแล้วแล้วคุณลูบหัวเขาอะนะคะมันมีเอ่อ ความแตกต่างนะคะที่ลงตัวเขาค่อนข้างเกรงใจคุณแล้วก็ค่อนข้างที่จะกลัวคุณแล้วก็รักคุณมากๆเลยนะคะอืมเดี๋ยวแม่ปิดจบหนึ่งใบนะคะให้ไพ่ confirm นะ นี่เขานะคะอยากพาคุณไปพักผ่อนนะบอกเลยนะคะเดี๋ยวเขานะคะจะติดต่อกลับมาแล้วเมื่อเขาเคลียร์งานเคลียร์การทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเขาจะ take action แล้วก็พาคุณไปพัก